สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านสุกแมวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภูพาน อุดมธรรมนะครับ หรือจะพูดง่ายๆ ให้เราเข้าใจกันก็คือภูพานด่านสาวคอย นะครับภูพานด่านสาวคอยนี่ตามตำนานนะครับ ก็มี หญิงสาวคู่หนึ่งนะครับ ฝ่ายชายเนี่ย เป็นคนที่อำเภอธาตุพนม ส่วนเจ้าสาวเนี่ยเป็นอำเภอคนที่อำเภอนาแกนะครับ ก็ คุยกันมีความรักนะครับ มีความสัมพันธ์กัน นะครับ ก็ ตกลงจะแต่งงานกันนะครับนะจะลงจะแต่งงานกัน ฝ่ายชายก็ได้กลับไปบอกพ่อแม่นะครับ ที่อยู่ทางอำเภอธาตุพนมว่าให้มาสู่ขอสาวให้หน่อยที่นาแกนะครับ แต่ด้วยความ อะไรนะครับเขาเรียกว่า ความกีดกันทางชนชั้นนะครับ ก็หมายเปรียบเสมือนว่าทางนครพนมทางอำเภอธาตุพนมน่ะ นะครับ เป็นอำเภอที่เจริญรุ่งเรือง ส่วน อำเภอนาแกเนี่ยเป็นป่าเป็นเขานะครับ ทาง ญาติฝ่ายชายเข้าไม่มาขอเจ้าสาวให้นะครับ ส่วนเจ้าสาวก็ คอยนะครับ ช่วงเช้าๆของแต่ละวันก็จะขึ้นมาที่ผาแห่งนี้เพื่อที่จะมองไปที่อำเภอธาตุพนม คือรอคอยคนรักนะครับ มาสู่ขอแต่ก็ไม่มาสักทีนะครับ อันนี้คือประวัติ ภูพานด่านสาวคอยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาดู จุด นะครับ ที่ตามตำนานเล่าหรือว่าจุดสวยๆงามๆในวัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันไปเลยครับ นะครับ เมื่อเรามาถึงจุดนี้นะครับ ทางขวาก็จะเป็นบันไดนะครับ ที่เดินขึ้นไป กราบนมัสการพระนะครับส่วนทางนี้นะครับ เป็นถ้าเรามองลงไปก็จะเป็นเมืองนาแก ถ้าเรามองไปไกลลิบๆนั่นนะครับ ก็จะมองเห็น ยอดพระธาตุพนมเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ภายใน อุโบสถเนาะครับมาไหว้พระ นะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดหมวกด้วย ข้างใน ก็จะเป็น วัดนะครับ โอ้โหให้เรามากราบไหว้บูชา พระ นะครับตรงนี้ นี่นะครับก็คือ ตรงที่ สาวนะครับคอยนะครับด่านสาวคอยคือตรงนี้ ทีนี้ก็เลย
ต้องหายใจแค่เดียวเนาะ
ทำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวไว้
ตั้ง เก้าอันเนี่ย หายใจบ่ต้องกั้นหายใจในการเนี่ย
โอ้โห
ที่ขอพรนะไม่มีคน
ตรงนี้ก็เป็นป้ายไม้
เนี่ยมันว่างไหมก็เหมือนกับเกาหลีเนี่ยเอาพวงกุญแจมาไว้อันนี้มันเป็น
เอาป้ายไม้มาห้อยนะครับ
ไฟไม้ห้อยไว้สลักชื่อตัวเอง
สลักชื่อโอ้นะครับหลายที่
กับแฟน ก็ ที่เราดีหา
ทำให้โอ้โหมองเห็น
ว่าเราสัญญารักกัน
ตามตำนานเนาะ
หัวใจสองอัน
ตามตำนานนะ
ผมคอยคุณมานานแล้วยังไม่มาสักที ด่านสาวควายนี่นะ
เป็นอะไรก่อนสาวคอยเขาเอิ้นผ่านสาวคอย
คือถ่าผู้บ่าวน่าจะรอผู้บ่าวหรือเปล่าไม่รู้นะ
น้องผู้บ่าวบ่
ครับรอผู้บ่าว
โอ้ผู้บ่าวด้วยสบ่ไม้เสือบ่
ผมมาถึงที่ไหน
ผู้บ่าวเสียผู้บ่าวนะ
ผมกับโบจักเลยครับ
โอ
ผมเป็น้คนแต่นี้
อ๋อ
ผมแต่อยู่สกลนะฟ้านางเมิน รอผู้สาวนั่นนะ
โอ
ผู้สาว้ผมมาโดดผาตายผานางเมิน
อ๋อครับ
คนบ้านรัดกระสือ
ถ้าเรามองไปทางโน้นนะครับก็จะ เห็นพระธาตุพนมนะครับ ถ้าอากาศเช้าๆเนี่ยจะเห็นยอดพระธาตุพนมเลยนะครับเพราะว่าสาวนี่คอยผู้บ่าวอยู่ที่โน่นนะครับ เราหลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เราเดินมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะเป็นป้ายไหว้พระธาตุนะครับตรงนี้ ก็จะมีพระธาตุทั้ง8พระธาตุนะครับให้เราได้ไหว้พระธาตุประจำวันเกิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับพอเรามาถึงก็จะเจอกับพระธาตุพนมนะครับเป็นพระธาตุประจำวันอาทิตย์ปีวอกนะครับ มันตรงนี้จะเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมเป็นให้เราเดินไหว้พระได้ทุกพระธาตุนะครับ ถือโอกาสนี้เดี๋ยวบ่าวนิดก็จะ พาเดิน ดูไปเลยนะครับ ครับพระธาตุที่สองก็เป็นพระธาตุศรีคุณ พระธาตุประจำวันอังคารนะครับคนที่เกิดประจำวันอังคารพระธาตุศรีคุณ นะครับ ถ้ามาที่จังหวัดนครพนมก็มาไหว้พระธาตุ ศรีคุณนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร นะครับ พระธาตุที่สามนะครับพระธาตุ เรนูนะครับพระธาตุที่สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสำหรับท่านไหนที่เดินทางมากราบไหว้พระธาตุเรนูก็ให้เดินทางไปที่อำเภอเรนูนะครับเป็นพระธาตุ ประจำผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นพระธาตุที่สี่นะครับ พระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส พระธาตุประสิทธิ์นะครับ วันพฤหัสบดีสำหรับ ของที่ต้องบูชาคือ เทียนสองเล่ม ข้าวตอก น้ำอบและข้าวเหนียวปิ้งนะครับท่านไหนที่จะมากราบไหว้ นะครับ พระธาตุต่อไปเป็นพระธาตุผู้ที่เกิด สำหรับวันพุธนะครับพระธาตุมหาชัย นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเดินทางไปไหว้กราบพระธาตุมหาชัยก็อยู่ที่อำเภอปาปากนะครับเป็นพระธาตุ ประจำคนที่เกิดวันพุธ สิ่งที่ข้องนำมาบูชานะครับเป็น ข้าวตอกน้ำอบข้าวเหนียวปิ้งดอกบัวธูป17 ดอกและก็เทียน2 เล่มนะครับ ครับสำหรับพระธาตุที่7นะครับก็เป็นพระธาตุ ท่าอุเทนนะครับเป็นพระธาตุ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับก็ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับสำหรับสิ่งของที่จะต้องนำมาบูชา นะครับเป็นข้าวตอกน้ำอบข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีน้ำเงินหรือฟ้าธูป11 21 ดอกและก็เทียน2 เล่มนะครับ ครับสำหรับพระธาตุ สุดท้ายนะครับ เป็นพระธาตุประจำวันเสาร์นะครับ พระธาตุนี้ประดิษฐานอยู่ที่ อำเภอเมืองนะเขาเรียกว่าพระธาตุนครนะครับ พระธาตุนี้เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ สิ่งของที่ต้องนำมาบูชานะครับ ก็มีข้าวตอก มีน้ำอบข้าวเหนียวปิ้งธูป10 ดอก และก็ เทียน2 เล่มนะครับ พอเราเดินลงมาอีกพักๆนะครับ ตรงข้าม อุโบสถหลังใหญ่นะครับ ก็จะมาเจออุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นอุโบสถที่สวยเหมือนกันนะครับ ประดับ ระยิบระยับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้พระกัน นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหลังอุโบสถนะครับ จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยงามนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้เราก็จะเห็นเมืองนาแก อย่าง ชัดเจนนะครับ ข้างล่างก็มีเสียง มากระโหลงควายนะครับ มีคนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยในบนภูเขา นะครับ โอ้ ควายเขาโป้งนิ่งโป้งนิ่งใช่ไหม ใช่เสียงควายนั่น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  เนี่ยครับควายเขาเลี้ยงบนภูเขา นะครับเห็นไหม โอ้โหควายเป็นวัวครับวัวหลายสิบตัวเลย โอ้โหเขาจะไล่ขึ้นบนภูเขา โอ้โห เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาเที่ยววัดภูพานด่านสาวคอยนะครับ ที่อำเภอนาแกนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มีเวลาไปไหว้พระครบ ทั้ง8พระธาตุนะครับ ในจังหวัดนครพนมก็อยากให้มาที่วัดภูพานด่านสาวคอยแห่งนี้นะครับ ก็อย่างที่ในคลิปที่ผมแนะนำเดินชมนะครับผมก็ คิดว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนมนะครับผม ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ